สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ ฮักแพงสู่หม่องสู่แจพี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายอีกเช่นเคยเนาะค่ะ มื้อนี้ลิลลี่สิพามา เบิ่งโรงเรียนบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่คือโรงเรียนบ้านเฮาบ้านเกิดของลิลลี่เองเนาะค่ะคือโรงเรียนบ้าน โนนศรีตำบลนาสีนวลอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารเนาะค่ะว่ามื้อนี้ รีบมาหยังโรงเรียนเนาะค่ะค่ะ ก็ตามมาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้เป็นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เนาะค่ะมื้อนี้ เป็น วันคล้ายวันเกิดของลิลลี่เนาะค่ะ ก็เลยมาโรงเรียนเนาะค่ะมื้อนี้มี เอก ก็คิดว่าสิมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กน้อยเนาะค่ะ คือเนื่องในวันเกิดนี่ก็ ถือเป็น บุญกุศลอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะก็ตามมาเบิ่งมาชมค่ะ
ของขวัญวันเกิดอีกแล้วมาเลี้ยงเล็กหน่อย โอเค
เออ
บางโม่เพิ่นยังให้ปลาไปมีเปลือก
ให้แม่ครัวจักหน่อยก่อนแป๊บนึง
ว่า เปลือกมันงามแล้ว ปลาที่โรงแรมนะ แต่ก่อนอาหารโรงเรียนนี่เป็นอาหารโรงแรมเด้อ กินยา4 เม็ดจะนี่เลยก็นอนคืนตีหามื้อแลงมากกว่าบ่ได้เรียน แต่จะเก็บ บ้านเอากระเป๋ากระดูกมาฝาก โอ้ยดีแล้วค่ะได้ไปแล้ว
ส
อ้าวจะได้ปิ้งไก่อีกแล้วพวกไก่กับเขามาสมทบอีกแล้วตัวนึงเหมือนนี้ ไอ้เนี่ยบอกไก่เนี่ย เขามาอีกตัวนึงเนี่ยไก่เอาบ่
บ่ฆ่าสัตว์
คอยนั่นแล้วคอยบาปเนี่ย ไว้ไงทางกับคุณนักเรียน ไก่ไก่เอาลูกออก พอเราบอกว่าแม่เอ้ยแต่มันออกแล้วเอามาเด้อตัวนึงกูว่ามันจะซื้อเลขไก่มันออกจะซื้อเลขกัน0990กับคูณพันถูก แล้ว47กับคูณพัน
ค่ะในวันคล้ายวันเกิดปีนี้เนาะค่ะลูกสาวคนไกลบ้านเนาะค่ะ ก็เป็นผู้ เป็นเจ้ามือนะคะให้ มาเลี้ยงอาหารกลางวัน นักเรียนอยู่โรงเรียนในมื้อนี้เนาะค่ะเป็น แล้วก็ร้านค้า ป้าพินอยู่หน้าปากซอยนี่ เพิ่นก็ สนับสนุนมากะลิลลี่มา200 บาทเนาะค่ะ มาซื้อ กับข้าวกับปลาในมื้อนี้ ค่ะก็สมทบกับทางโรงเรียนเพิ่นนำเนาะค่ะ ปกติทุกปีลิลลี่ก็ สิมาเลี้ยงอยู่ประจำเนาะค่ะแต่ปีนี้ ก็มี กับโรงเรียนนำเนาะค่ะ ซึ่งเป็นโครงการอาหารกลางวันของ นักเรียน อยู่ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้ลิลลี่ก็มา เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเนาะค่ะขอ บุญกุศลปกป้องคุ้มครองเนาะค่ะพ้อแต่ชีวิต ที่ดีงามเนาะค่ะ
สีสวยแต่ ปากแดงสวยแท้คุณยาย <laughs> สีชมพู
สวยรายวันนะคะ
สีชมพูอ่องต่อง
ว่านี่สิสั่งปานใดก็แต่งให้กินเขาบ่บอกนำก็อย่าแต่งให้กิน
นั่นแหละจังแมนโบราณเพิ่น
อันนั้นมันสิได้บาปอันนี้แหละ
โบราณเพิ่นก็ว่าสั่นแหละ แป๊บ คนทำกับข้าว ฝีมือคุณยายนะคะวันนี้
สุดยอด อร่อยในสามโลกเลยค่ะ Happy Birthday นะน้องลิลลี่
ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้แม่ครัว แม่ครัวคือเหมือดแท้
ฮะ ห่วย
ตายแล้ว
โอเคครับ
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ
แสบแห้ง
ผัดผักแสนอร่อยค่ะ
โอ้ยอยากตักให้เล็กหน่อยเด้
เอาไหมคะ ตักมาคะ
อ่ะ
มามา
ถือ
อันนี้ถือ
อันนี้จ้ะ
อ่า
ว่าเยอะไปไหม อ่ะ จ้า พอไหม เยอะไหม
ได้ครับ
เนื่องจากว่าวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเรียนเชิญคุณครูข้างหน้าเลยนะคะ
เชิญค่ะ
คุณครูข้างหน้าเลยนะคะ
คุณครู
เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณลิลลี่ของเรานะคะ
ยูทูบเบอร์ช่องลิลลี่คนผู้ให้แต่ว่าเป็นตาฮักนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มามอบสิ่งดีๆ ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านนนทรีให้กับคณะครูโรงเรียนบ้านนนทรีของเราตลอดเลยที่ได้ขาดนะคะ พวกเราชาวนนทรีก็ซึ้งในน้ำใจของน้องลิลลี่ตลอดมานะคะ ก็ขออวยพรให้น้องลิลลี่จงมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในครอบครัว และที่สำคัญก็ขอให้ประสบความสำเร็จใน ตำแหน่งยูทูบเบอร์นะคะ ให้ปังๆ ให้ได้รับ100 เหรียญเร็วๆนะคะ ให้ได้รับเงินจากช่อง YouTube นะคะ สาธุค่ะ นักเรียนคะอวยพรเสร็จแล้วแต่มีแง่คิด อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นเยาวชนเป็นอนาคตของชาติ ได้ตระหนักดู นะลิลลี่เป็นตัวอย่างนะลิลลี่เป็นคนที่ไม่ใช่วัยรุ่น แต่นะลิลลี่เป็นคนที่มีความคิดก้าวไกลทันสมัยนะลิลลี่เป็นปรบมือเป็นกำลังใจให้
เด้
ชาข้าวพร้อมกัน
แซ่บบ่ อร่อยไหมครับ <laughs> อร่อยไหมน้องเหมย ยังแสบกว่าหมูนี่ นะ ยังแสบนี่นะแตงโม <laughs> เอากินกับแตงโมกับเขาเลยจ้ะเด้อ มามา อ่ะ กับข้าวอร่อยไหม
อร่อย
เอายิ้มยิ้มยิ้ม
ค่ะเป็นปีที่6นะคะที่ ถึงวันคล้ายวันเกิดนี่นี่สิมา เลี้ยงอาหารกลางวัน เด็กลูกหลานอยู่โรงเรียนนี่เป็นปีที่6เนาะค่ะ ค่ะนี่คือเป็นฝีมือการถ่ายคลิป ของน้องลียานะคะเป็นการถ่ายที่สุดยอดนะคะถ่าย ยายลีได้ หุ่นดีๆเนาะค่ะพี่น้องปองปาย ค่ะ นี่ก็คือ ที่ไปมามื้อนี้เนาะค่ะนี่คือบริเวณ โรงเรียนบ้านโนนศรีนี่คือสับปะรดสีเนาะค่ะ นี่ก็สิพาชมนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้องปองปาย สำหรับบรรยากาศในโรงเรียนมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะขอบคุณ ผู้บังเกิดเกล้านะคะที่ให้ชีวิตกะลีมาใน มื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะในมื้อนี้ค่ะขอบคุณท่านผอ.อิมอนผู้แดน และ คณะครูทุกๆท่านเนาะค่ะและก็คุณพี่ ยายวันดีเนาะค่ะที่เป็นแม่ครัว ได้ทำกับข้าวให้ในมื้อนี้เนาะค่ะซึ่ง แล้วก็ขอบคุณน้องวันดาเนาะค่ะที่ เป็นแม่ครัวในโรงเรียนเนาะค่ะ ซึ่งในมื้อนี้ นี่ก็ได้ คุณยายวันดี มาเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมนะคะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุก ความฮักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่อง ลิลลี่คนผู้หายอยู่เสมอเสมอเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ ให้มาจากซูมองซูแจเนาะค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย